สำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กร สู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้คุณธรรม 5 ประการได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่โปร่งใส รับผิดชอบ และยั่งยืน ด้วยหลักคุณธรรมพอเพียง เราส่งเสริมให้บุคลากรน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน และการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยยึดหลักพออยู่พอกิน ประหยัด ลดค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือย เรารณรงค์การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดกระดาษ ลดพลังงาน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อความสะดวกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในด้านคุณธรรมวินัย เราสร้างจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์ปลูกฝังวินัยในทุกระดับ ความสุจริตคือรากฐานแห่งความไว้วางใจ เรายึดมั่นในนโยบาย No Gift Policy ไม่รับของขวัญทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ และร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างวัฒนธรรมความโปร่งใสในองค์กร จิตอาสาคือหัวใจของการแบ่งปัน เจ้าหน้าที่สำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ร่วมบริจาคโลหิต ส่งต่อลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล เพื่อใช้เป็นงานประดิษฐ์ในงานบุญต่างๆ จัดกิจกรรม 5 ส และกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพ แก่เด็กนักเรียน เพื่อสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม ในคุณธรรมแห่งความกตัญญู เราร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทยที่ดีงาม ผ่านกิจกรรมทางศาสนา การแต่งกายชุดผ้าไทย และร่วมกิจกรรมสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง สำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ พร้อมเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สร้างคนดี มีวินัย โปร่งใส มีจิตอาสา และเคารพในคุณค่าวัฒนธรรม เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน